ดูอันที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ภาพที่หนึ่ง นะครับ คือผมยังคงเหมือนเดิมกับช่วงของวัน ที่สองของตุลานะฮะ ก็คือรูปของการมุมมองก็คือเราอยู่ในช่วงของ correction แน่นอน แล้วก็มีเรื่องของ technical rebound จนถึงว่าเราจะ monitor ว่าช่วงวันที่ สิบสองเนี่ยจะเป็น key สำคัญ เพราะจะมีการประกาศเรื่องของ inflation อีกรอบ ซึ่งเอ่อ consensus เนี่ยก็ให้ให้ target ประมาณ สามจุดหก ก็คือหย่อนกว่าเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย สามจุดเจ็ด หน่อย ก็คืออยู่ในทรงตัวในระดับสูงนะฮะ แล้วก็ระยะกลางเนี่ยคงบอกว่าอยู่ใน trading range ใหญ่ๆ เราคงไม่คาดหวังว่าการเล่นเทรดแบบโมเมนตัมเหมือนกับว่าไล่ตามราคาแล้วจะวิ่งไปเป็น trend run trend ตรงนี้ผมคิดว่ากลยุทธ์ตัวเนี้ยในช่วงปีนี้แทบจะใช้ไม่ได้เลยนะฮะ ต้องหาจุดที่เป็นเป้าหมายราคา แล้วก็ซื้อขายตามจุดที่เราคำนวณไว้เท่านั้น เพราะว่า ตอนที่มีเทรนด์ขึ้นไปเราไป chase ราคาปุ๊บเนี่ยมันจะตีกลับลงมา ถ้ามันทิ้งตัวลงมาแล้วปรากฏว่าเราเล่นทาง short ได้ เราไปวิ่งตามมันก็จะตีสวนขึ้นมาเช่นเดียวกันแต่นี้ต้องกลยุทธ์เนี่ยผมว่าปีนี้ล้มเหลวที่สุดในในแง่ของการเทรดทางเทคนิค นะครับ แต่นี่เราดูอันที่สามก็คือแน่นอนเรื่องของ interest ของที่จะจบจบเมื่อไหร่ก็ก็ คงต้องมองเป็นของฉากของปีหน้าแต่ยังคาดการณ์ไม่ได้นะต้องคงมองเป็นชัดๆอีกเป็นฉากๆไปนะฮะเราดูกราฟที่สองครับ นะของ Treasury Bond เนี่ยเเราทำตัวสูงสุดเนี่ยของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำสูงสุดที่ สามจุดแปดแปดเจ็ด ซึ่งผมคิดว่าเราคงอยู่ในทรงตัวระดับนี้แหละ เพราะว่าอย่างลืมว่าเรามีเราเล่น inflation ยกเว้นจะเปิดผิดคาดจริงๆ ถ้า สามจุดหก สามจุดเจ็ด เนี่ยผมคิดว่าเอ่อเรื่องของบริบทคงไม่เปลี่ยน แต่ว่าถ้าอยู่ดีเอ่อ inflation ลดลงมาต่ำกว่า สาม เนี่ยแน่นอนผมว่า bond yield เนี่ยจะมีการ correction ลงมาแรงเลย แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรเนี่ยเอ่อเฟดคงดู data ของวันที่ สิบสอง นี้ นะครับแล้วก็เอาไปใช้งานในการบ่งบอกว่าการจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่เท่าไหร่ยังไงเนี่ย ผมคิดว่าตลาดคงน่าอยู่ประมาณโซนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีบางครั้งอาจจะมีระหว่างการเทรดนี่อาจจะมีการไปแตะได้ ซึ่งถ้าตรงนั้นมีการ panic ของราคาเนี่ยก็ก็คงจะ absorb ข่าวในเรื่องของ equity ที่จะทิ้งตัวลงมาต่อตามเทรนด์ที่ก่อนหน้านั้นนะฮะแต่นี้ช่วงทำ research เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมไปเจอกันหนึ่งมีการให้สัมภาษณ์นะฮะ ในในรูป สองจุดหนึ่ง ก็ ว่า bond yield อาจจะฮิตไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกับสิ่งที่เราเคยพูดก่อนเมื่อประมาณเดือนหรือเดือนครึ่งที่ผ่านมาว่าเราเคยมี หกจุดสาม ที่มองไว้ในตัว target ของ bond yield นะฮะ ที่ช่วงจบก่อน ดอท คอม ซึ่งตรงนี้เราก็คงจับตาด้วยว่าสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เราเคยมองไว้เนี่ยมันสอดคล้องคล้องกันเนี่ยมันจะไปถึงตรงนั้นได้หรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่าช่วง November วันที่สอง ถ้าเฟดพูดอะไรตรงนี้ ตัว bond yield ห้าเปอร์เซ็นต์ที่เรามองไว้ตรงกราฟที่ สอง อาจจะเบรกขึ้นไปได้ ซึ่งตรงนั้นเนี่ย target ต่อไปมา เราคงเห็นตัวเลขประมาณ หก นะครับ แล้วก็มีการขึ้นดอกเบี้ยต่อวันวันที่ November แล้วก็เฟดพูดยังไง เราก็คงมองจับตาไว้เป็นเป็นมุมมองระยะกลางไปแล้วกันนะครับ นะ
ครับผม
กราฟที่ สาม นี่คือ dollar index เราเคยให้ตัวเลข ร้อยเจ็ด ใช่ไหมฮะทำจุดสูงสุด ร้อยเจ็ดจุดศูนย์ห้า แล้วก็มีการทิ้งตัวอย่างค่อนข้างแรงกว่ากัน มาจบที่ประมาณ หนึ่งศูนย์ห้าจุดเจ็ดแปด นะฮะ ซึ่งต่ำกว่า ร้อยหก ที่เป็นเคยจุดที่เราเป็นคิดว่าจากจากที่เป็น resistance แล้วเป็นเป็น support ตรงนี้ ตอนแรกผมยังมองว่าการ correction ตรงนี้อาจจะ continue ต่อเนื่อง แต่ว่า เราเกิดมีบริบทเรื่องของการเกิดสงครามที่อิสราเอลมาเนี่ย เราเห็น gap ของราคา ของดอลลาร์ขึ้นมา โดดขึ้นมาในช่วงของการเทรดของช่วงเช้าวันนี้ ซึ่งต้องมองว่าเป็นไปได้หรือไม่อาจจะกลับขึ้นไป retest ร้อยเจ็ด แล้วรอการเบรก นะฮะที่บอกเราเคยให้เป้าหมายสูงสุดของการเทรนรอบนี้อาจจะถึงประมาณถึง ร้อยเก้า ได้นะฮะต้องดูจับตาดูตรงนี้action ของของผลของสงครามตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นในสินทรัพย์ต่างๆ ที่ที่จะมองมองในในสัปดาห์นี้คงต้องจับตามอง เพราะว่าเรามีตัวเลขของ inflation ด้วยเรื่องของสงครามอะไรอีกนะฮะอันนี้เป็นจุดที่เอ่อเราต้องจับตามองหลายหลายหลายประเด็นเลยนะครับ
วันนี้ดีดขึ้นมาหน่อยนึงนะ
ครับ มุกทองเนี่ยเราเคยให้ตัวเลขร้อยหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ถึงหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์มันทำทำจุดสูงสุดที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์จุดสี่หกแล้วก็ไปปิดที่ หนึ่งแปดสามสอง ก็rebound ทางเทคนิค ซึ่งใน phase การเทรดของทองในสัปดาห์นี้ผมคิดว่าอยู่ในโซนที่เป็นวงกลมที่เราบอกเป็นการเรื่องของ technical rebound แต่นี้ มีตัวเร่งที่เกิดขึ้นคือเรื่องสงครามที่อิสราเอลปรากฏว่าทอง gap ราคาขึ้นมาขึ้นไป หนึ่งแปดห้าศูนย์ เลย ห้าสิบสอง ตรงนี้ถูกไหมเบรกกลับขึ้นไปต่อโมเมนตัมก็สอดคล้องกับทางเทคนิค แล้วก็เหตุการณ์ที่บริบทประกอบก็ผมคิดว่าแนวต้านที่ใกล้ๆเนี่ยคือประมาณ หนึ่งแปดแปดศูนย์ อีกทีหนึ่งเลย นะครับเป็นไปได้ที่เราสามารถจะ test ในช่วงของสัปดาห์นี้ แต่ว่าการตีความของผลของสงครามช่วงคืนนี้เพราะว่าตลาดทองใน active อีกทีประมาณช่วงดึกๆอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะก็คือสามารถเบรกขึ้นไปได้ ผมคิดว่าเราจะอาจจะโซนกลับขึ้นไปเป็นการ retest กลับขึ้นไปอยู่ในช่วงช่วงก่อนที่มันทิ้งตัวลงมาตรงหน้านั้นนะฮะก็ target คงมองมองยากแต่ว่าเรามองคิดว่าสูงสุดก็ไม่น่าจะเกิน สองพัน นะฮะตรงนั้นยกเว้นสงครามจะเป็นสงครามโลกอะไรแล้วแต่นี้ซึ่งเราจะคาดการณ์ไม่ได้ก็ก็ว่ากันไป นะครับน้ำมันสังเกตตัวเลขที่ เก้าสิบห้า ที่เราให้ไว้ตรงฮะตรงเป็นตัวสีเหลืองเนี่ยมันก็เป็นการติด test เก้าสิบห้าจุดศูนย์สาม แล้วทิ้งอย่างแรงเลย ลงมาที่ แปดสิบสาม ครั้งที่แล้วเนี่ยผมมีตัวเลข แปดสิบสาม ในชาร์ตนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องเป็นการโซน support แน่นอนเป็นการเบรกและเป็นการ throwback ของราคามา แล้วก็ผมให้ให้ตัวลูกศรเนี่ยเป็นสีเขียวที่เป็นการ retest กลับมาเนื่องจากเป็นการโซนที่เป็นติด support ซึ่ง กลายเป็นว่าเปิดมาตอนเช้ามันกระโดด gap ขึ้นมาของราคา ก็เป็นเป็น leg แรกของสีเขียวลูกศรที่เพิ่มเพิ่มขึ้นณประมาณประมาณตรงนี้พอดีเลยนะฮะก็เราคงคาดการณ์ว่าน่าจะมีโมเมนตัมขึ้นไป test ประมาณ เก้าสิบ อีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นจะผ่านได้หรือไม่ผมคิดว่าอยู่ที่บริบทของสงครามตรงนี้จะคนจะตีความว่ายังไงนะฮะแล้วก็แปดสิบสามเนี่ยมัน key สำคัญ เราไม่สมควรจะต้องเบรกกลับต่ำลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเทรนด์ของน้ำมันตรงนี้จะจบ เราก็จะไม่เห็น ร้อยห้าถึงร้อยหกอีกต่อไป ดาวโจนส์นะฮะเช่นเดียวกันก่อนหน้านั้นเราให้ตัวเลข ที่ประมาณตรงตรงเส้นสีแดงที่ผมทิ้งราคาลงมาว่าจะลง แปดเปอร์เซ็นต์ตามตลาด NASDAQ เนี่ยแล้วก็ให้เป้าหมายประมาณ สามหมื่นสามพัน ที่เป็น support ใกล้ๆถูกไหมฮะแล้วก็ระยะยาวนี่ลงไปลึกเลยข้างล่างนะฮะแต่นี้เราที่เรามองเนี่ยสังเกตว่ามันมาแตะตรงที่ประมาณ สามสองแปดสี่หก ในช่วงตอนเปิดตลาดของวันศุกร์แล้วก็rebound ขึ้นมาเป็นลักษณะเป็น hammer ตัวใหญ่เลย ซึ่ง ผมคิดว่าเราอยู่ในโซนการ retracement ของของของ retracement กลับขึ้นไปซึ่งในวงกลมตรงนี้แหละ อันนี้ผมทำช่วงประมาณช่วงเกิดสงครามที่ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยฮะก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะขึ้นได้ประมาณ สองร้อยอาจจะเป็นการ retest ปรากฏว่าวันนี้ มีตลาดดาวโจนส์ future เนี่ยเทรดลงมาเป็น gap down ลงมา ก็แสดงว่าเราคงต้องต้องจับตามองว่าตลาดช่วงกลางคืนนี้เปิดเนี่ยสามารถจะ maintain momentum ตรงนี้ได้ห้ามหลุดตรงประมาณไอ้ตรง low เดิมที่ก็ได้นะฮะที่ประมาณ สามหมื่นสามพันเนี่ยบวกลบ เพราะว่าถ้าหลุดลงมาเนี่ยเราคงจะรีซูม สิ่งที่เรามองไว้ก่อนหน้านั้นว่าจะลงได้ลึกเลย นะฮะแต่ว่าตรงนี้ผมยังคาดการณ์ว่าทางเทคนิคนะฮะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเรื่องของบริบทสงคราม เราคงน่าจะทำลักษณะเป็น เอ บี ซี กลับขึ้นไป test ประมาณช่วงเออเป็น trend channel ตรงนี้ซึ่งน่าจะประมาณ test ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ตามทางเทคนิคนะฮะแต่ว่าถ้าสงคราม บริบทตรงนี้มาแทรกแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องคิดใหม่ว่าตลาด action ยังไงนะฮะแล้วก็ hammer ตรงนี้ key สำคัญ ถ้า hammer ตัวนี้โดนทำลายนี้ก็แสดงว่า สิ่งที่เรามองก่อนหน้านั้นคือมันน่าจะลงต่อ เอ บี ซี ที่จะเกิดขึ้นไป test ประมาณ สามหมื่นสี่พัน อีกรอบเนี่ย คงน่าจะเป็นไปไม่ได้ นะฮะก็จับตาดูคืนนี้ให้ดีแล้วกันว่าการเทรดตรงนี้ hammer ตรงนี้เป็น key สำคัญเลย เอาแค่แท่งเดียวเทรดแท่งเดียวก็พอนะฮะอย่าให้มันต่ำกว่าตรงตรง low ตรงนั้นก็แสดงว่า bullish signal ที่เกิดจากการ rebound ทาง support เนี่ยมันจะถูก cancel ไปจากผลเรื่องของสงคราม และคนตีนักลงทุนตีความเป็นทิศทางที่ตลาด equity ลง นะฮะเราก็จะมีเป้าหมายถัดต่อไปที่อยู่ข้างล่างที่ผมให้ให้ไว้ในกราฟนี้นะครับของตลาดเซ็ตบ้านเราเราคงอยู่ในภาวะที่วงวงกลมที่ผมวงไว้นะช่วงเสาร์อาทิตย์ที่วิเคราะห์ก็คือเรามาอยู่ในโซน หนึ่งสี่สองห้า หนึ่งสี่สามแปด แล้วก็รู้สึกเลยไปทำ หนึ่งสี่สองเก้า แต่ว่าวันนี้นะจุ่มลงมา หนึ่งสี่สองสาม กับ หนึ่งสี่สองเจ็ด เนี่ยก็เราผมคิดว่าตลาดเนี่ยคงน่าจะส่ง นะฮะคงต้องดูแต่ว่าถ้าดาวโจนส์ future หรือว่าตลาด เอส แอนด์ พี ที่เป็น E-mini ใน future เนี่ยเทรดแล้วทิ้งขายลงมาในช่วงบ่าย ซึ่งตลาดจะเริ่ม active ตอนตอนยุโรปเทรดเนี่ยเราคงคิดว่าตรงนี้น่าจะ Support ตรงนี้คงน่าจะไม่อยู่ เพราะว่าตลาดของของเราค่อนข้าง weak จริงๆ ผมมองแล้วมันช่วงก่อนเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราน่าจะมีโมเมนตัมกลับขึ้นไปเหมือนกับตลาดดาวโจนส์ ซึ่งอาจจะคงไป test ประมาณ หนึ่งสี่หกศูนย์ นะฮะแล้วก็คงจะย่อลงมาแล้วก็คงวิ่งเข้าไป หนึ่งสี่แปดห้า แต่เนื่องจากมีภาวะสงครามตรงนี้เข้ามาแทรกเนี่ยคงต้องดูนะฮะการพุ่งตัวต่อไปตรงนี้สมมติท่านหลุดตรงนี้นะฮะไอ้หนึ่งสี่สองสามเนี่ยเราจุ่มไปแล้วกลับขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังอยู่ในโซนที่เป็น support เพราะว่ายังคงอยู่เหนือหนึ่งสี่สองห้าอยู่ แต่ว่าถ้าหล่นลงไปเนี่ยเราคงเห็นประมาณประมาณพันสี่ บวกลบตรงนี้ หรือหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสามเก้าศูนย์ในกรณีที่มันแบบมันมีการ panic มากๆพันสี่นี่คือไม่ใช่เป็นว่าตัวเลขกลมๆนะครับเป็นตัวเลขที่สามารถคำนวณได้เพราะพันสี่บวกลบประมาณหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดอะไรประมาณนี้หนึ่งสี่เนี่ยฮะคงต้องมองแล้วก็คงเป็นกรอบ ten channel ข้างล่าง ซึ่งลักษณะถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็คือ เซ็ตคงเดินทางในกรอบ ten down ten channel ลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะฮะ อันนี้คงต้องคงคงคงนั่นต้องคงนองการซื้อขายก็คือคงคงไปซื้อใน support ข้างล่าง ตอนนี้คือว่าถ้าจะเทรดตรงนี้ต้องต้องเร็วมากจบภายในวันนะเพราะว่าเราเทเราถือข้ามคืนแล้วเกิดดาวโจนส์ประกาศเอ่อเปิดมาเทรดแล้วเกิดทิ้งลงมาทำลาย hammer ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเราเปิดวันพรุ่งนี้เราคงลงต่อเลยอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็อยู่ใน ten channel ข้างล่างที่เป็นกรอบอาจจะมีการ rebound อีกทีหนึ่งซึ่งผมคิดว่าสอดคล้องทั้งหมดกับตลาด NASDAQ ที่เราพูดถึงเรื่องของ แปดเปอร์เซ็นต์ลงมาดาวโจนส์แล้วก็ Equity ต่างๆนะครับ